สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับมุ้ยเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ISUZU My Life นะคะ แล้ววันนี้เราจะพาไปดูผู้ใช้จริงสำหรับรถนะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นใครในวันนี้ค่ะ นี่เราอยู่ในรายการสัมภาษณ์สาวสวยกันไปแล้วเหรอคะ และวันนี้ค่ะอยู่กับสาวสวยหนึ่งท่านนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้แนะนำตัวนะคะ ให้กับผู้ชมได้รู้จักหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ
ค่ะ คุณพลอยคะ ตอนนี้คุณพลอยเป็นยังไงบ้างคะ และทำอาชีพอะไรอยู่คะในตอนนี้
ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานบริษัทค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทนะคะแล้ววันนี้ค่ะเห็นว่าคุณพลอยขับกระบะ
ค่ะ
ISUZU อยู่อะค่ะ คุณพลอยเป็นสไตล์แบบว่าใช้รถลุยๆแมนๆเลยเหรอคะคุณพลอย
ใช่ค่ะ ก็ออกมาไม่ถึงปีอะค่ะ เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยค่ะ
เป็นสี่ประตูตัวแล้วคันนี้ของคุณพลอยค่ะ คือใช้ในชีวิตประจำวันเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือใช้ในชีวิตประจำวันเลยค่ะ ทั้งไปทำงานไปห้างหรือไปตามสถานที่ต่างๆอะค่ะ ก็คือใช้คันนี้เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้ในห้างส่วนใหญ่ก็คือแบบมี Lady Parking แล้วด้วยใช่ไหมคะคุณพลอย
ใช่ค่ะ ใช่ จอดง่ายมากเลยค่ะ
แต่ว่าแอบเห็นอีกนิดนึงค่ะ รถที่คุณพลอยขับมานะคะ ก็ไม่ธรรมดานะคะ เห็นแอบแต่งแทบรอบคันเลยค่ะคุณพลอย
ก็มีแค่เปลี่ยนล้อค่ะ แล้วก็ใส่แม็กเพิ่มแค่นั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรมาก
แสดงว่าอารมณ์การแต่งรถของคุณพลอยเนาะเหมือนไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งจริงๆนะคะ
ประมาณนั้นค่ะ
แล้วทีนี้รถที่เอามาค่ะที่จอดอยู่นะคะ ขอทราบนิดนึงนะคะว่าเลือกซื้อเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาคะ
เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ เพราะว่าเคยหัดลองเกียร์ธรรมดาแล้ว ก็คือให้แฟนลองหัดขับให้ก็คือแบบว่าเกือบตีกันตายเลยค่ะ เพราะว่า ทำยังไงก็แบบว่าขับไม่เป็น
ก็คือแบบมีทะเลาะกันในระหว่างที่หัดขับ
ใช่ค่ะใช่
งั้นวันนี้มาแล้วค่ะกับแอบเล่าให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยได้ไหมคะว่าที่มาของการตัดสินใจเลือกซื้อรถคันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ยินดีเลยค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพลอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญด้านในเลยนะคะ
ได้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณพลอยข้อเสนอสุดพิเศษที่พี่เสนอไปไม่ทราบว่าได้ตัดสินใจหรือยังคะ
คือหนูอะค่ะขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็นเลยอะค่ะพี่แต่แฟนหนูนะสิเขาจะเอาเกียร์ธรรมดาให้ได้เลยอะค่ะ
น้องพลอย ที่รักครับรถ ISUZU รถมันแรงเนี่ยฮะมันต้องสายดันสายแซดก็ต้องสับเกียร์สับเกียร์อย่างเดียวเกียร์ธรรมดาขับง่ายมากไม่ต้องห่วง
โอ้เกียร์ธรรมดาเหรอคะพลอยขับไม่ได้หรอกค่ะขับยากจะตายค่ะ
เอางี้เดี๋ยวพี่สอนเองไม่ต้องห่วงเลยครับเดี๋ยวพี่สอนเองมันง่ายมากวิธีการขับเกียร์ธรรมดาง่ายมากเดี๋ยวพี่สอนเองไม่ต้องห่วง
ไม่ยากแน่นะคะ
แน่นอนไม่ยากแน่นอนเอาเป็นเกียร์ธรรมดาเลย
ก็ได้ค่ะพี่งั้นเอาเป็นเกียร์ธรรมดาก็ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราเกียร์ธรรมดาเนาะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ออกเอกสารใบจองให้นะคะเกียร์ธรรมดาเลยนะคะ
ครับผม ครับจองเป็นเกียร์ธรรมดาเลยครับครับผม ขั้นตอนแรกเลยก่อนที่เราจะขับรถเนี่ยรู้ไหมคืออะไร
เปิดเพลง
แล้วเราก็ร้องตามเบาๆเฮ้ยไม่ใช่ ต้องคาดเข็มขัดคาดเข็มขัด
อ้าวไม่ใช่เหรอ หนูอ่ะแน่นแล้วกางเกงกับฟิตแล้วไม่ต้องคาดก็ได้
ไม่ใช่เข็มขัดอันนี้เข็มขัดนิรภัยเนี่ยเข็มขัดนิรภัยเนี่ย
อ๋อเนี่ยเหรอ เบลต์
น่ะรู้เลยยังไม่ทำอีกอ่ะ
เบลต์กระจก
ปรับกระจก ไปกดลงทำไมก็มันไม่ใช่กระจกอันนั้น
อ้าว ไม่ใช่อันนี้เหรอ
กระจกมองข้างกระจกมองข้าง
เอาก็แล้วทำไมไม่บอกล่ะก็ไม่รู้อ่ะก็คนมันเพิ่งเคยขับครั้งแรกก็เห็นว่ากระจกอันนี้ก็กระจกอันนี้สิ
โอ้โห แล้วมาดูตรงนี้ที่ขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ขา
ซ้ายคลัตช์กลางเบรกขวาคันเร่ง
โอเค
ทวนดูดิ
ซ้ายเบรกกลางคลัตช์ขวาคันเร่ง
เนี่ยเพิ่งบอกไปเมื่อกี้
เอ้า
โอ้ตายแล้ว
มันไม่ใช่เหรอตรงไหน
ก่อนที่เราจะเดินหน้ามันต้องเข้าเกียร์มาดูระบบเกียร์
โอเค
ซ้ายเกียร์1ดันขึ้นไป 2ลง3ขึ้น4ลง5ขึ้น
หนึ่ง อ่ะโอเค
โอเคนี่คือรู้
รู้เกียร์หนึ่งนะ
คลัตช์เหยียบคลัตช์
เหยียบคลัตช์แล้วนะ
คลัตช์คลัตช์คลัตช์เบรกเหยียบคลัตช์ซ้าย
ก็เพิ่งก็ค่อยๆบอกสิคนเพิ่งขับเป็นครั้งแรกนี่
ซ้าย โหเพิ่งบอกไปเมื่อกี้
พี่จะเสียงดังทำไมเนี่ย
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งอยู่ไหนหนึ่งเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
ขึ้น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 
เอาลงเอาขึ้นเหรออ้าวขึ้น
ขึ้นโอเคขึ้น
แล้วทำไมมันไม่ไปอ่ะ
มันจะไปได้ยังไงมึงยังไม่ได้สตาร์ทเครื่อง
เหรอสตาร์ทรถแล้วนะ
โอเคมา ทำอะไรเธอทำอะไรเนี่ยไหว้อะไรเนี่ย
แม่ย่านางไง
แม่ยานาง
ใช่บนรถมันมีแม่ย่านางนะ
แม่ยานางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวพี่ลงไปรอที่บ้านแล้วกันเสร็จแล้ว
โอ๊ยไม่เป็นไรพี่
โห
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไหว้อะไรนานขนาดนั้น
เพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัยของเรา
เอา
โอเคพี่ไปแล้วไป
มองข้างหน้า
อ่ะ
มองข้างหน้าดูถนนดีๆ
มองแล้วมองแล้ว มองแล้ว
เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์คลัตช์
เหยียบคลัตช์อ่ะคลัตช์
คลัตช์อันนั้นมันเบรก
อ่ะโอเคใช่
คลัตช์ เข้าเกียร์เข้าเกียร์เกียร์หนึ่ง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 
เข้าเกียร์เกียร์หนึ่ง เข้าแล้ว
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยคลัตช์แล้วตามด้วยคันเร่งค่อยๆ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ค่อยๆออกตัว น่ะตามคันเร่ง
ตามคันเร่งค่อยๆ
เลี่ยงไว้เลี่ยงไว้เลี่ยงไว้นั่นนั่นนั่น
โอ๊ย
ขึ้นเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆ
มันกัด โอ๊ย
ค่อยๆออกตัว
โอ๊ย
คลัตช์เบรกมองข้างหน้านั่น
โอ๊ย
อีกแล้ว
พี่แค่หยังนี่
ตื่นตื่นครับตื่นตื่นตื่นปกปักลูกสาวมาปกมาตุ่มมาโฮมมาตุ่มมาโฮมปกปักรักษาแขวขาดปลอดภัย
บอตอง มันขับได้อยู่สิเฮ็ดหยัง
โหยครับจังสิพระจะไปกล้านักน้ำ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ค่อยๆออกตัว น่ะเรื่อยๆแม้ค่อยๆเลี่ยงแม้ค่อยๆค่อยๆไป ไหวแล้ว
เป็นหยัง
ฮัลโหลครับบริษัทประกันบ่ครับ
สิโทรหาประกันเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
เตรียมไว้ standby ครับแบบนี้เตรียมมาเคมเลยครับ
สิโทรเฮ็ดหยัง
เอากู้ภัยมากก็ดีครับไว้เลี้ยงไว้นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย โอ๊ย
ดับ นั่น ดับเราก็บอกให้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้แค่คาดก็ขั้นเร่งนี่ค่อยๆปล่อยค่อยๆเหยียบนี่แหม่
ก็เลี้ยงไว้แล้วเลี้ยงไว้จนมันสิใหญ่จนมันสิบวชได้แล้วนี่
เกียร์หนึ่งปล่อยคลัตช์แล้วตามด้วยคันเร่งค่อยๆค่อยๆเลี้ยงคลัตช์ไว้เลี้ยงคลัตช์ไว้
มันไปแล้ว เลี้ยงอะไรอ่ะ
เลี้ยงคลัตช์ตื่นเต้นอะไรนักจะร้องทำไมเนี่ยตรงไปซ้ายซ้าย
ตรง ซ้ายซ้าย
เปิดไฟเลี้ยวก่อนก็จะเปิดที่ปัดน้ำฝนทำไมเปิดไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวฝั่งโน้นเปิดคืนคือพวงมาลัยคือพวงมาลัยพอขวาขวาขวา
ไปเลี้ยว ขวาขวาขวา
คืนนี่ตรงไปตรงไปจะขับแต่เกียร์หนึ่งหรือไงเนี่ยเกียร์สองเนี่ยเกียร์สองสองก็ดึงลงมาเกียร์สองดึงลงมาโอ้โหเนี่ยรถดับแล้วโอ้
ดับแล้ว
แค่นี้ก็ทำไม่ได้ เคลื่อนที่หลังมันเอียงนั่นน่ะโอ้ยเนาะสอนยากสอนเย็นมันจะรอดไหมเนี่ย
ไปได้แล้วเนี่ยมันจะไปได้แล้ว
ปรับปรับเบาเบา
ไปแล้วไป
น่ะดับอีกแล้ว
โอ้ยของมาขับมันแล้วสิเอาเกียร์ออโต้
เดี๋ยวพี่สอนเอง มันง่ายมากวิธีการขับเกียร์ธรรมดา
ที่รัก เย็นนี้เราต้องไปกินเลี้ยงบ้านไอ้บอยนะวันเกิดมันนะวันนี้
อ๋อโอเค รู้แล้วนะแต่อย่ากลับดึกนะพรุ่งนี้เรามีเข้ากะเช้า
บายเบิ่งพุ่งเจ้าของแน่ ทบทวนอีหยังที่มึงกำลังสแตกในตอนนี้อยู่ในท้องบ่มีหยังมีแต่ขี้สิบ่อ้วนได้จังใด
บ่มีหยัง บ่มีหยัง
ทำ
เข้ากะเช้านะพรุ่งนี้อ่ะ
เอออีกแป๊บนึงไหวไหวกลับไหวขับรถไหว
เฮ้ยบิ๊กถ้านายกลัวเมีย นายออกจากแก๊งเราไปเลย
เฮ้ย เมียโกรธแค่นี้กลัวอะไร มือไม้ก็มีเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรเขาวะ
ไหวสิครับเฮ้ยอ้าวชนกันเลยแจ๋ว
พี่บิ๊กไหวปะเนี่ยบอกแล้วว่าอย่ากินให้มันเมามาก
มากด้วยแซงเมาผู้เดียวนี่แม่
บอกว่าให้กลับตั้งแต่2 ทุ่ม 2 ทุ่มก็นั่งอยู่นั่นแหละ
ก็กลับแล้วนี่เด้สิจมอีหยังเด้อนี่
ถ้าขับเป็นกับสิบจมดอกจ้าก็บอกแล้วว่าเกียร์กระปุกเกียร์กระปุกเนี่ยพลอยขับว่าเป็น
ฮัดครับก็ฮัดให้เลี้ยวเจ้าของบ่จำเองซ้ำนี่
ถ้าเป็นเกียร์ออโต้พลอยยังสิซอยขับได้ โอ้ยรำคาญคนเมาคือกันล่ะคุณเบิ้งทางหุ่นอย่าเว้าดูสอนกับมิตรดากับดา
เอาจากไหนนี่สิมาขับเองมั้เนี่ย ห่วย
พี่บิ๊กระวัง
เฮ้ย
ตายเลยเหรอคะคุณพลอย
ตายแล้วจะมานั่งตรงนี้เหรอคะ
เห็นไหมบอกแล้วว่าเมาไม่ขับเมาไม่ขับถ้าเป็นเกียร์ออโต้เนี่ยหนูยังจะขับแทนพี่ได้เลย
โอ้ยพี่ขอโทษจ้ะที่รัก
ไม่เคยเชื่อ
พี่ขอโทษจ้ะพี่ขอโทษ
ไปเลยนะไป turn เลยนะเอา ISUZU เกียร์ออโต้เลยนะ
โอเคจ้ะที่รักไปเลยไปเดี๋ยวนี้เลยครับ
ไปเดี๋ยวนี้
ไปเดี๋ยวนี้เลย
ไป
อ๋อแบบนี้นี่เองนะคะก็เลยทำให้คุณพลอยตัดสินใจนะคะเลือกซื้อรถเกียร์ออโต้ให้รู้แล้วรู้รอดไปเลย
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็ที่สำคัญแล้วก็คือการดูแลรักษาค่ะคุณพลอยด้วยเราค่ะเป็นแบบสไตล์ผู้หญิงนะคะคุณพลอยมองว่าแบบการดูแลรักษารถอย่างเงี้ยค่ะยากไหมคะสำหรับผู้หญิง
ไม่ยากนะคะเพราะว่าเพิ่งเอารถเข้าศูนย์ประมาณตอน6เดือนนะคะก็คือทางศูนย์เขาบริการดีก็คืออะไรตรงไหนต้องควรเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแจ้งเราแล้วเขาก็จะเปลี่ยนให้ก็คือไม่ยากสำหรับผู้หญิงนะคะที่จะมีรถกระบะ
เห็นไหมคะว่าเดี๋ยวนี้สไตล์ผู้หญิงอย่างเราก็คือสบายมากเลยในการที่จะใช้กระบะนะคะตัวออโต้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณคุณพลอยมากนะคะที่สละเวลานะคะมาเล่าเรื่องราวชีวิตนะคะเพิ่มความมั่นใจให้สาวๆที่ลังเลนะคะที่อยากจะซื้อรถกระบะค่ะแต่ว่ามีความคิดเห็นต่างกับแฟนเนาะว่าแฟนจะใช้ตัวเกียร์ธรรมดาแต่เราก็คืออยากจะช่วยขับด้วยนะคะก็คือเพิ่มความมั่นใจนะคะอีกหนึ่งเสียงนะคะให้กับ
ค่ะ
ISUZU Cab 4 ตัวเตี้ยนะคะว่าขับง่ายสไตล์ผู้หญิงตัวเล็กๆก็ขับได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากนะคะที่คุณพลอยมาให้สัมภาษณ์ในรายการวันนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ